สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่งประเทศนะคะ ซึ่งนั่นก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ ประเทศกัมพูชาหรือเขมร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทย มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและที่ราบกว้างใหญ่ มีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ มีแม่น้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำบาสักและแม่น้ำโขงนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิอากาศก็จะมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยค่ะ มีทั้งฤดูร้อน ฝนและหนาว ประเทศกัมพูชามีประชากรอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้า ล้านคน ประกอบไปด้วยเชื้อสายเขมร จีน จาม และชาวเขาเผ่าต่างๆ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีกรุงพนมเปญเป็นเมืองหลวงของกัมพูชา และมีภาษาเขมรเป็นภาษาราชการค่ะ ประเทศกัมพูชาเคยอยู่ใต้การปกครองของประเทศฝรั่งเศส ได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันกัมพูชาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คล้ายคลึงกับประเทศไทยเลยค่ะ ธงชาติของประเทศกัมพูชาประกอบไปด้วย สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือปราสาทนครวัดที่อยู่ตรงกลางธงชาติ หมายถึงสันติภาพและศาสนา สีสุดท้ายคือสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวนที่มีสีเหลืองนวล เป็นดอกไม้มงคลชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมกรุ่น และยังเป็นตัวแทนของสุภาพสตรีของประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ กูปรีหรือโคไพเป็นสัตว์จำพวกกระทิงชนิดหนึ่ง ที่จัดให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชา ปัจจุบันมีสถานะสูญพันธุ์ เนื่องจากไม่พบในป่าธรรมชาติมาเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้ว แต่นักอนุรักษ์ยังคงให้การว่าเราจะพบกรูปีในป่าธรรมชาติได้ตามเขตชายแดนไทยและกัมพูชา แต่ก็ยังไม่เคยมีรายงานว่าพบกรูปีในป่าธรรมชาติณปัจจุบันนี้ค่ะ สินค้าเกษตรกรรมที่เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศกัมพูชา ได้แก่การทำประมง การทำป่าไม้ สินค้าส่งออกหลักที่สร้างรายได้ก็คือข้าว ไม้ ยางพารา ข้าวโพด ถั่วเหลือง ผลไม้ และปลาค่ะ สินค้าที่ประเทศกัมพูชามีความต้องการ นั่นก็ได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิง ยานยนต์ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของกัมพูชา ได้แก่ป่าไม้ สัตว์ป่า ปลาน้ำจืด แร่เหล็ก อัญมณี และแร่แมงกานีสค่ะ ประเทศกัมพูชามีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกว่าโตนเลสาบ หรือทะเลสาบเขมรค่ะ ซึ่งทะเลสาบนี้นะคะ ก็จะมีพันธุ์ปลาน้ำจืดมากกว่า สามร้อย ชนิด ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจชั้นดี แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ร่องเรือ ชมความงามของทะเลสาบด้วยค่ะ นโยบายทางเศรษฐกิจของกัมพูชาก็จะมุ่งเน้นเรื่องการเกษตร การท่องเที่ยว รวมถึงส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติค่ะ ประเทศกัมพูชามีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ด้วย นั่นก็คือปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเขมรที่มีความสำคัญทางศาสนา มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก โดยองค์กรยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกค่ะ ที่ปราสาทนครวัดก็จะมีความพิเศษก็คือเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความประณีตละเอียดอ่อน อย่างตัวอย่างนี้นะคะก็คือรูปปั้นของนางอัปสรนะคะ แล้วก็มีศิลปะเขมร เด็กๆสังเกตนะคะ ว่ารูปปั้นนางอัปสรเนี่ย มีความประณีตขนาดที่ว่า ทรงผม เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ แต่ละตนเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของปราสาทนครวัดนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดู หากในอนาคตเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศกัมพูชา ก็อย่าลืมแวะไปที่ปราสาทนครวัดกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ประเทศกัมพูชาน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ เก้า ของเรา ส่วนแรกนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาระบายสีธงชาติ ดอกไม้และสัตว์ประจำชาติ รวมถึงใส่คำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ในส่วนที่สองขอให้นักเรียนกรอกข้อมูลทั่วไปของประเทศกัมพูชาให้ครบทุกข้อด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถตกแต่งใบงานได้แต่ว่าไม่ระบายสีทับตัวหนังสือนะ ในครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศอะไร ขอให้นักเรียนติดตามรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ